ครับก็อย่างแรกเลยก็ตั้งสติก่อนเรื่องของความคิดเหตุการณ์เราบังคับมันไม่ได้แต่ว่าไอ้ที่เราสามารถบังคับมันได้เนี่ยก็คือความคิดของเราแล้วก็ตัวเราก็ทำให้มันนิ่งๆก่อนดีกว่าหากิจกรรมทำที่มันสมมุติว่าเราเริ่มเครียดเรื่องของงานเรื่องของอะไรเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เราไปหาอ่านอะไรที่มันทำให้เกิดความสบายใจก่อนมันอาจจะต่อยอดเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ต่อยอดเป็นอาชีพในช่วงที่เกิดโควิดก็ได้อะไร
จริงๆเราเล็งแบบกิจกรรมยามว่างอะไรแบบไหนไว้ที่เรารู้สึกว่าเราชอบ
ที่ที่ ที่ทำผมว่าเป็นอย่างตอนนี้กระแสปลูกต้นไม้ใช่ไหมผมก็ปลูกเราก็ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำต้นไม้แล้วก็มีพวกวาดรูปทำโมเดลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่เก่งขนาดที่ว่า
อืม
ไปทำเป็นอาชีพได้แต่ว่าเราชอบเรามีความชอบเราอยู่กับมันเราไม่เหนื่อย เราอยู่กับสิ่งที่เรารักเราทำมัน
เรียกว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใช่เรามีอะไรนะอีคิไกของตัวเอง
อ่า
ครับ
อะอย่างพอมาเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะพอมาเป็นโควิดอย่างเงี้ยมันยิ่งกระทบหนักไหม
ครับ มันกระทบเรื่องของการทำงานมากกว่าครับคือเรื่องของการทำงานก็อาจจะแบบทีมงานไปออกกองไม่ได้หรือว่า เอ่อ มันคือมันต้องระวังตัวเองขึ้นนะฮะครับจริงอยากทำงานนะอยากได้ตังค์นะแต่ว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบกับสังคม
แต่อย่างเรื่องงานมันไม่กระทบใช่ไหมคะแบบระหว่างมีสังกัดกับไม่มีสังกัดอะไรอย่างเงี้ย
คืออ๋อ มันข้อดีข้อเสียต่างกันครับผมว่านะข้อดีของการมีสังกัดคือเราเขาจะโยนให้เรา
อืม
เขาจะโยนให้เราอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในสังกัดเขาแต่ว่าพอเราเป็นอิสระเนี่ยจากที่ เรารอที่เขาโยนงานให้เราจะต้องวิ่งเข้าหางาน แต่มันก็จะสามารถเลือกที่เราอยากจะทำได้หลากหลายขึ้นครับ
อืม อย่างตอนนี้ก็มีหลากหลายช่องใช่ไหมคะมี
ครับก็ผู้ใหญ่เขาก็ยังเอ็นดูอยู่ใช่ผู้ใหญ่เขาก็ยังเอ็นดูแล้วก็ นึกถึงนักแสดงตัวเล็กๆอย่างเราเรียกไปทำงานด้วยครับ
อืมอย่างอันนี้เป็นเรื่องช่องเก้าเป็นแม่นาคแล้วช่องวันนี้เป็นเรื่องอะไร
ของช่องวันเป็นMy Lucky Star ครับแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าอาจจะชื่อ
แต่พอจากชื่อก็น่าจะคนละแนวกันเลยเนาะ
คนละแนวแน่นอนฮะแต่ว่าเล่นร้ายเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นร้ายคนละแนวฝากให้ดูว่าสองเรื่องเนี้มีความแตกต่างกันยังไงดีวะ
เราไม่สามารถเล่นเป็นคนดีได้แล้วหรอ
ได้ได้ <laughs> ได้อยู่ ฮะ
หรือเพราะว่า
มันสนุกเว้ยมันสนุก
มันเหมือนเรา ชินกับบทร้ายๆเรา
มันสนุกพี่มันเวลาเราทำงานเราจะมีแบบเราจะรู้สึกตัวเองไอ้เชี่ยแม่งสนุกอ่ะแม่งทำแล้วแม่งสนุกอ่ะ แล้วมันสนุกอ่ะเราก็เลย
เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเวลาเราดูผลงานตัวเองอย่างเงี้ยเราดูระหว่างเราตอนแต่ก่อนเราเล่นเป็นคนดีพระเอกแล้วก็พอมาเล่นเป็นบทร้ายเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
มันใหม่มันใหม่ ครับ ชอบทั้งสองแบบนะใครก็อยากจะเท่แบบพระเอกมันก็มีมุมนั้นแต่ว่ามันอยากจะแบบ มันร้ายๆก็เป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยมัน ผมว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันมันเป็นอาชีพมันอย่างละครเรื่องหนึ่งมีแต่พระเอกมันก็ไม่ใช่ละครนะมันก็มีตัวร้ายมีเอ็กตงเอ็กต้ามีตัวประกอบ
มาเสริมให้มันน่าสนใจ
เสริมให้มันน่าสนใจละครสมัยใหม่มันเริ่มผมว่าเริ่มแบบ ไปในทิศทางที่ทุกตัวละครแบ่
อืม
งเนื้อหาแบ่งบทกันไม่ได้ไปรวมที่ใครคนใดคนหนึ่งละ
อ่ะอย่างแฟนคลับเราชอบที่เราเล่นแบบไหนมากกว่ากัน
ก็น่าจะชอบเล่นแบบคนดีแหละแต่ว่าพอเรามาเล่นร้ายเขาก็เห็นเอ้ยเล่นได้อะไรเงี้ย
<laughs> แต่ตอนแรกอาจจะแบบไม่คุ้นตาอยากชอบเห็นเราแบบน่ารักน่ารัก
เงียบๆไปพักหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เออก็แต่ว่าเขาก็ชอบตัวเราอยู่แล้ว
หลายคนก็มาว่าเอ้ยพอเราออกมาเป็นฟรีแลนซ์ตั้งแต่ออกมาเนี่ย
ครับ
งานเยอะขึ้น
คือตอนอยู่ช่องตอนมีสังกัดก็งานก็มีนะแต่ว่าเราเหมือนว่าเราออกมาช่วงหนึ่งเราหายไปช่วงหนึ่ง
อืม
เราอาจจะแบบ แสวงหาตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแต่พอ
แต่ตอนที่เราหายไปนี่สมัยหาตัวเองคือทำอะไรเลย
ก็ทำนู่นทำนี่ <laughs> ไปหาอะไรที่แบบเหมือนที่บอกว่าเรา
คือเรางดรับงานไปเลยใช่ไหม
ปฏิเสธไปเรื่องหนึ่งครับ
อืม
ครับแล้วก็อยู่เหมือนหาตัวเองอะค้นหาตัวเองว่ามันใช่หรือเปล่าเออมันก็ใช่มันก็คือสิ่งที่เราชอบอาชีพ
ก็ใช่ก็ อ๋อ คือถ้าย้อนไปตอนนั้นมันรู้สึกเหมือนเราอาจจะเบื่อ
อืม
ใช่ไหม
อืมฮึ
เบื่อในอาชีพนี้
อาชีพไม่เบื่อครับเบื่อคน
เอ้ยเบื่อคน
เบื่อสังคมเบื่อคนครับ
แต่พอได้กลับมามันก็โอเค
<laughs> สนุกครับพี่มันสนุกพอเรากลับมาเล่นตัวที่แบบ ไม่ใช่ตัวหลักเนี่ย
อืม
มันสบายใจกว่าเล่นตัวหลักนะแปลกวะ
อาจจะไม่ต้องกดดันมากไม่ต้อง
ใช่
รับอะไร
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องเจอแรงกดดันจากใครคนใดคนอื่นได้เยอะอะไรเงี้ยฮะ
อืม
รับงาน ได้เยอะขึ้นด้วย
ไอ้ถ้าอย่างเงี้ยรับงานแล้วเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ก็มีครับปกติไม่มีแปลก
เฮ้ย
<laughs> 30แล้ว
<laughs> เดี๋ยว
อะไรอ
ไม่มีแปลกไม่แปลกดิ
อะไรไม่แปลกก็ได้ไม่แปลกอ๋อสมัยนี้ไม่แปลกอ่า
เราก็ 30 ไม่แปลกไม่แปลก
<laughs> ครับ
อันนี้เรามองแผนอนาคตยังไงบ้างสำหรับความรักอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องของเวลาผมว่าเนี่ยต่อเป็นนักแสดงไง มันคือเราเคยคาดหวังกับความรักแต่มันก็ไม่ใช่ฮะเราคาดหวังมันมากมันก็ไม่ใช่เราก็ผิดหวังมากเราให้ทำวันนี้ตรงนี้ให้มันดีไปเรื่อยๆดีกว่าเราไม่ได้คาดหวังอนาคต แล้วตรงนี้ก่อน
วันนี้กี่ปีมาแล้วคะ
ปีหนึ่งมั้งครับ
อ๋อไม่นานแต่กับคุณแม่อะไรก็
ครับ คือให้ผู้ใหญ่รู้ดีกว่าตั้งแต่เด็กแหละคือแม่ผมจะสอนมา
แต่เหมือนแม่เราจะเป็นคนแบบห่วงเราเนาะ
เขาดูมากกว่าเพราะเมื่อก่อนเราก็เหมือนเคยโดนเราก็ซื่ออะตอนเด็กๆเราก็หลงมาเยอะ
เพราะว่าแม่ก็ค่อนข้างสแกนให้ตลอดเลย
เขาก็ห่วง ครับมันเป็นธรรมดาผมว่าถ้าผู้หญิงคนไหนที่หวังดีสุดน่าจะเป็นแม่
อืม
อ่ะ
อะแล้วก็คนนี้แม่โอเคไหม
เขาบอกว่าถ้าเราสบายใจก็คุยได้ฮะ
ก็เรียกว่าก็ยังผ่านคุณแม่ระดับหนึ่ง
ผมให้ผ่านนะฮะไม่ใช่ว่าไม่
จริงๆจริงๆเราประทับใจเขาตรงไหนเขาเป็นคนนอกวงการ
นอกวงการนะฮะคือ มีความเป็นผู้ใหญ่ฮะเข้าใจทำงานเข้าใจมีความเป็นผู้ใหญ่ คือ ทำอะไรแล้วไม่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะฮะแค่นั้นก็สบายแค่
คือเหมือนเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆวัน
ใช่แค่นั้นก็พอใจแล้วนะฮะแค่นั้นก็พอแล้ว
เราวางแผนจะแต่งงานสักอายุเท่าไหร่ไหมคะ
<laughs> ยังฮะ
คืออ่ะพูดถึงบางทีแบบบางคนมองเลขสามมันก็เริ่มแล้วนะถ้าเราอยากมีลูกอยากมีครอบครัวอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะ ครับ จริงๆอ่ะผมวางแผนจะแต่งงานตั้งแต่อายุ25แล้ว
<laughs> มันเลยไปเยอะแล้ว
ตอนใช่มันวางแผนไม่ได้ครับ
อืมก็เลยปล่อยให้เป็น
ใช่ทำให้ดีดีกว่า